โอเคทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่เกม โรบอท นะใน map ของ All Star Tower Defense นะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะกลับมาเล่นอีกแล้วนะ <laughs> โอ้โห ช่วงนี้มาไม้หายจริงนะ ก็ สี่ห้า วันนี้ที่ผมหายไปก็คือผมเนี่ย ประสบอุบัติเหตุนะทุกคนคือรถจักรยานยนต์นี่ชนนะแขนหัก แล้วตอนนี้แขนซ้ายผมก็ใช้บังคับเดินไม่ได้นะ คือแบบว่าผมจะเดินแต่ละทีเนี่ยผมต้องใช้มือขวามาเดินนะทุกคน อืมมันก็อาจจะดูแบบว่าเดินโง่ๆหน่อยนะ โอเคไม่เป็นไรทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านละ คือเราก็สามารถเล่นเกมได้นิดหน่อยนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูตรงเอ่อ World ทู อยู่ไหนอะ World ทู World ทู อีกสิบห้านาทีนะ อีกสิบห้านาทีมีฮอกจะหายไปจากตู้สุ่มนะ วันนี้ผมก็เลยจะมาสุ่มแล้วกันนะทุกคน มา เดี๋ยว ผมหาไหนก่อน ไอ้บันไดงูอยู่ไหนวะ นี่เหรอ ใช่ไหม โอเค มาแล้วทุกคน ตอนนี้ก็มีเจมอยู่ สองหมื่นนะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปแลกก่อนนะ เราไม่มีเพชรเขียวเลยนะทุกคน เราแลกแป๊บหนึ่งนะ อุ้ย แมปไม่โหลด เกิดอะไรขึ้น อืม แลกตรงไหนอ่ะ เอ๊ะ มันแลกตรงไหนทุกคน ผมลืมไปละ อ้าว เพชรเขียวมันไม่มีแล้วทุกคน <laughs> เพชรเขียวไม่มีแล้ว โอ้ ผมก็ว่าอยู่ มันทำไมไม่มีให้แลกวะ โอเคนะ ตู้นี้ เก้าร้อย เจมนะทุกคน ก็เดี๋ยวสุ่มเลยแล้วกันนะ เหลือแปดนาที ไม่รู้จะได้เปล่านะ มีห้องหกดาว โอเค เดี๋ยวเริ่มตู้แรกเลยนะทุกคน ไหนๆก็ดวงซวยมาละ อืม วันนี้ของดวงดีหน่อยละกัน เปิด เปิดทั้งหมดเลยนะ เราแบบว่าต้องรีบนิดนึงนะ เวลามันจะหมดละ วิ เก้าร้อยไปแล้วนะ ตอนนี้มาเก้าร้อยนะ พันแปดละ ได้หรือเปล่านะทุกคน สองโลละ น่าจะยังไม่ออกหรือเปล่า โอ้โห เอาเรื่องนะทุกคน อืม กินตังค์จัดเลย มา มาหน่อยดิ เฮ้ย อะไรอะเมื่อกี้ ห้าดาววะ อ๋อ ห้าดาวธรรมดา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสุ่มไปเรื่อยๆดีกว่านะ มา มาดิ เร็วๆ ปุ๊บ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  ถ้าเกิดว่าผมได้มีฮอกเนี่ย ผมเคยใช้มีฮอกฟาร์มเจมอย่างนี้แหละทุกคน มันก็โอเคอะ ได้อะ ใช้ได้อะ อืม ตอนนี้หมดไปประมาณ ห้าพัน แล้วนะทุกคน อู้ ยังไม่ออกเลย หุ้ย เมาส์ เมาส์ เมาส์ไม่ขยับทุกคน ใส่เมาส์หลุด ปัญหาเยอะจริงๆเลยนะ มา เอ๊ะ ตอนนี้ผมหมดไป ห้าพันนะ ห้าพัน แล้วยังไม่ได้เลยทุกคน มาหน่อยดี มาหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ ปุ๊บ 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 โอ้โห ถ้าสองหมื่นนี้ไม่ได้นี่เจ็บมากเลยนะทุกคน ผมอุตส่าห์ฟาร์มมา สองวันแล้วนะ กว่าจะได้ขนาดนี้ อืม ไม่มาเลยนะทุกคน หรือมันมาแล้ว อาจจะมาแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวดูก่อน หกดาว หกดาว ไม่มีเลยนะ โอเค ได้อยู่ สุ่มต่อไป มา ไอ้หนุ่ม มาหน่อยดิ เออ เปิดทั้งหมดไป ปุ๊บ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  อีกตู้หนึ่งอะปุ๊บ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  มาหน่อย มาหน่อย เฮ้ย กดเปิดทั้งหมดแล้วมันลีลา เอ้ย มาแล้วทุกคน การันตีปะ ใช่ไหม คล้ายๆว่าจะการันตีหรือเปล่า เยอะขนาดนี้ หมดไปประมาณ เก้าพัน นั้นทุกคน ตีกลมๆนะประมาณ เก้าพัน สุ่มไปสองนาที เก้าพัน โอ้ พระเจ้า เยอะมากนะ เก้าพัน กว่าผมจะฟาร์มมาได้ขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวเรามี เอ่ม quest อะไรอีกอะ ไม่มีแล้วปะ ก็ใครที่ไม่ได้ติดตามข่าวผมเนี่ย เออ ด้วยว่าผมหายไปนานเนี่ย ก็นั่นแหละ ผม ผมแขนหัก อืม ผมมีประกาศไว้หน้า หน้าเพจของ ร้านขาย ร้านขายของผมอะ เออ ร้านฟาร์มอะ นั่นแหละ ร้านโจโรบักช็อปอะ เออ ผมประกาศไว้นะว่าผมเกิดอุบัติเหตุนะ แล้วก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้แค่สองวันทุกคน ผมก็ต้องมา นั่งอัดคลิปอีกแล้วนะทุกคน อุ้ย เดี๋ยวทำไมอันนี้ผมได้มาเยอะจังอะ ผมไม่ได้สังเกตเลยนะ โอ้ย เอาว่ะ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้สุ่มแล้วกันทุกคน มีอยู่ตู้หนึ่งที่ผมอยาก อยากสุ่มมาก คือแบบมันยังขัดใจอยู่ มันต้องเอาไปอัปเกรดหรือว่าต้องเอาไปอะไรนะ <laughs> ผมเคยถามท่านผู้ชมนะ ผู้ชม ไม่รู้ว่ามีคนมาตอบผมหรือยังนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาอัปเกรดเลยแล้วกันนะทุกคน ปึ๊บ เอาให้เต็ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ เพราะว่าเรามีตัว อี เอ็กซ์ พี เยอะมาก เยอะโคตรๆนะทุกคน ปึ๊บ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  เออร์วิน ผมต้องไปหาเออร์วินมาอีกตัวนึงนะเนี่ย จริงๆแล้วอะ ปึ๊บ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  อุ๊ย หมดแล้วเหรอ อุ๊ย ยังไม่หมด ยังไม่หมด อ๋อ เต็มแล้วทุกคน ก็ damage นะ หนึ่งหมื่น เนี่ย ทีนี้ผมก็จะมีตัว ทำ damage สำหรับทีมผมเองแล้วนะ มีฮอกนี่เป็นตัวที่หาง่ายมากๆนะทุกคน โอเค สำหรับใครที่มีตัวอื่นแนะนำเนี่ย ฝากคอมเมนต์นะทุกคน ฝากคอมเมนต์มาบอกทีนะว่า เออเนี่ย ตัวเนี่ย ตัวเนี้ยแนะนำนะ เออเนี่ย ตัวนี้แนะนำนะพี่ แบบ เออ เอาไปอยู่ในทีมอะไรประมาณเนี้ย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน ถ้าเกิดใครมีตัวแนะนำนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวผมจะให้อาหารก่อนเลยแล้วกัน ปุ๊บ นี่นะทุกคน มาแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เรียบร้อยนะทุกคน damage หนึ่งหมื่นนะ ความเร็วก็ แปด ก็ถือว่าใช้ได้นะ ตัวนี้ เป็นตัวที่ต้องเก็บไว้นะ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะทุกคน อ่ะ เดี๋ยว ตัวนี้ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะทุกคน มันเป็นตัวที่อยู่ใน STAR PASS อะ อ่า STAR PASS ผมก็ฟาร์มมาตอนเนี้ยเวลหกสิบสองละ แต่ว่าผมยังไม่มีตัวของ เอ่อ ไอตรงเนี้ย เออ ปลดล็อก STAR PASS เอาง่ายๆผมยังไม่มีเลย ว่าจะ รอตู้สุ่มอยู่นะ ไม่รู้จะมาตอนไหน ก็รอทีนึงละกันทุกคน โอเค เดี๋ยวให้ดู ตัวหลักๆก่อนนะที่ผมมีตอนนี้ก็ เออ มีประมาณ มีประมาณเนี้ย เออ ตัวหลักผมอะ ไม่ได้โหดอะไรเลย นี่นะ ผมก็มีเออร์วินแล้วนี่ว่า ผมมีเออร์วินแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวเอาเออร์วินเนี่ยอัปเกรดด้วยแล้วกันนะทุกคน เอาตัวอัพแป๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัว เอ็กซ์ พี เรามีเยอะนะ เรา เอ เอฟ เค ไว้นานมากนะทุกคน จัดไป อ่า เรียบร้อยนะทุกคน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะ อัพไป ปุ๊บ เรียบร้อย ทีนี้ผมก็จะมีตัว damage จริงๆจังสักทีนะ แล้วก็ตัวนี้ เอ่อ คือจริงๆ ตอนนี้เนี่ยผมหาอูริวอยู่นะทุกคน แต่ว่าผมมีตัวตัวเล็กตัวเอ้ยตัวเล็กๆมาแล้วแหละ ตัวที่แบบว่าเอาไปวิวัฒนาการได้นะทุกคน นี่นะ ผมเก็บไว้แบบเยอะมาก แต่ว่าผมหาตัวนี้ไม่ได้จริงๆนะทุกคน เนี่ย เมืองแห่งวิญญาณคือผมต้องไปไปผ่านเมืองแห่งวิญญาณก่อนถึงผมจะได้ นั่นแหละมันไปอยู่มันอยู่ในนั้นไง โอเค เดี๋ยวผมไปตามหาที่หลังก่อนละกันนะ อีกหนึ่งนาทีทุกคนจะเปลี่ยนตู้ใหม่ละ ก็ไม่รู้ตัวอะไรจะเข้ามานะ เดี๋ยวผมขอญาตรอไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะว่าตัวอะไรมันจะเข้านะ ขอรอดูแป๊บนึงถ้ามีตัวดีเข้ามาเนี่ย ผมก็จะสุ่มต่อเลยละกันนะทุกคน โอเค ตู้ใหม่มาละ ก็สำหรับตู้นี้เนี่ยผมก็เอาไว้ทีหลังละกัน ทุกคน เดี๋ยวผมไว้สุ่มทีหลังดีกว่านะ ก็คือ เฮ้ยแต่มันสุ่มอีกสองทีได้ใช่ปะ จัดดิ รออะไรอะ <laughs> ไหนๆก็จะการันตีอยู่ละ นี่มาเลย หกดาว เอ้ย หกหรือห้าวะ หกดาวดิ มา อีกตัวหนึ่งอะ อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ไม่แค่พันเพชรเองจะไปกลัวอะไรเนาะทุกคน นี่ เอาไม่ใช่ แม่งโผล่มาซะตกใจหมดอะเน่เรียบร้อยนะทุกคนก็ได้มาละ ไม่รู้ว่าตัวนี้ดีหรือเปล่าด้วยนะ ไม่ไม่มีข้อมูลเลยนะตัวนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ ตอนนี้ผมก็เลเวลหนึ่งร้อยห้านะ ผ่านมาสาม อี พี เลเวลผมหนึ่งร้อยห้าแล้วถือว่าก็ถือว่าไวอยู่นะ อืม ถ้านับตามวันที่เล่นจริงๆนะทุกคน ผม เอ เอฟ เค ทั้งคือทั้งวันนะ โอเค สำหรับใครที่อยากซื้อไก่ตันหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆนะ ก็สามารถไปที่เพจของโจโลบักช็อปได้เลยนะทุกคน เรามีบริการสามารถสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ได้แล้วนะ สะดวกสบายนะ ไม่ต้องติดต่อแอดมิน ไม่ต้องรอคิวนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ ฝากติดตามด้วยล่ะใครที่ยังไม่ติดตาม บาย